สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ เมนูของป้าเล็กวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูแกงเลียงนะคะ แกงเลียงมันฝรั่งค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองทำรับประทานลองนะคะ อร่อยค่ะ มันฝรั่งนะคะ เราไม่ได้มีไว้แค่ทำมันบดหรือว่าทำเฟรนช์ฟรายนะคะ มันฝรั่งยังสามารถทำได้อีกหลาย ๆ เมนูค่ะ ที่คุณอาจจะยังไม่เคยลองรับประทานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีนะคะ กุ้งค่ะ ปลาทูนะคะ มันฝรั่งค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบแมงลักค่ะ แล้วก็ เครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงเลียงนะคะ ของรสดีค่ะ เราก็จะมีน้ำเปล่า1 ลิตรนะคะ ตอนนี้ป้าเล็กต้มน้ำไปแล้วค่ะ น้ำที่เราต้มไว้ก็เดือดแล้วนะคะ เอามันฝรั่งของเรานะคะ ลงไปเลยค่ะ มันฝรั่งเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มมันฝรั่งให้สุกก่อนนะคะ ในระหว่างรอมันฝรั่งสุกนะคะ เราก็จะมาตำปลาทูกันนะคะ ตำปลาทูใส่เพื่อให้น้ำแกงของเรานะคะ เข้มข้นนะคะ หรือว่าใครจะใช้กุ้งแห้งก็ได้นะคะ กุ้งสดก็ได้ค่ะตำนะคะ เพิ่มความอร่อยให้น้ำแกงของเราค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอาพริกแกงนะคะ ใส่ค่ะ หรือว่าเราจะทำแบบข้างซองเลยก็ได้นะคะ ข้างหลังซอง สามารถเอาพริกแกงของเราใส่ลงไปในน้ำร้อนที่เดือดได้เลยค่ะ พอแล้วนะคะ อันนี้น้ำแกงนะคะ ละลายเขาก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาไปใส่หม้อนะคะ มันฝรั่งของเราก็สุกแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่พริกแกงกันนะคะ พริกแกงที่เราละลายน้ำร้อนไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กุ้งของเรานะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เบาแก๊สลงค่ะ ชิมนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำปลาแล้วค่ะ เค็มแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ ใบแมงลักค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเลียงมันฝรั่ง เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ป้าเล็กอยากแนะนำนะคะ อร่อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด คลิปต่อๆไปของป้าเล็กนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ